ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว SEIKO Samurai King Samurai นะครับ ก็สองตัวเลยเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เป็นตัว King Samurai นะครับ ทำไมถึงเรียก King Samurai อ่ะ คือตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่แตกต่างจากซามูไรตัวก่อนก็คือว่าอันดับแรกเลยขอบสังเกตขอบนะครับ เป็นเซรามิกแล้วเรียบร้อยขอบเก่าก็จะเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นเซรามิกเรียบร้อย ข้อที่สองเลยกระจก เป็นกระจก sapphire นะครับ ข้อที่สามมีไซคลอปเพิ่มขึ้นมา ที่แตกต่างกันเลยมีอยู่สามข้อนะครับผม อ่า บอกข้อแตกต่างไปแล้ว ก็รุ่นนี้เนี่ยออกเมื่อออกปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้นะครับ เผื่อที่ผมพูดไว้เนี่ยเผื่อว่าใครดูไซโก้ เอ่อ ใครดูคลิปผมเนี่ยอาจจะดูปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อะไรก็แล้วแต่ ก็เลยพูดไปก่อนนะครับ King Samurai ออกมาสองตัวนะครับ ก็คือหน้าดำกับหน้าขาวนะครับ หน้าดำ หน้าขาว หน้าขาวจะมาพร้อมกับสายยางนะครับ เป็นซิลิโคนแบบนิ่มนะครับ หน้าดำก็มาพร้อมกับสายสแตนเลสนะครับ วัสดุที่ทำนะครับ ของตัวเรือนนะครับ และสายก็คือ stainless steel สายก็เป็น stainless steel สำหรับหน้าดำนะครับ ส่วนหน้าขาวก็เหมือนกันครับ ตัวเรือนก็เป็น stainless steel ส่วนสายเป็นซิลิโคนหรือยาง แล้วแต่จะเรียกหรือ rubber ก็ได้เรียกแล้วแต่เรียกเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องอัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าตอนนี้นาฬิกามันจะไม่เดินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเดินให้ดู ก็คือเขย่า เรียบร้อยเดินแล้วเห็นไหมครับ เดินขาวเดินเลยนะครับ ตัวนี้เออลืมบอกโมเดลเลย เดี๋ยวบอกโมเดลก่อน เดี๋ยวจะลืม ก็เรือนดำเนี่ยโมเดล SRPE สามสิบห้า เค หนึ่ง นะครับ ส่วนเรือนขาวเนี่ยโมเดล SRPE สามสิบเจ็ด เค หนึ่ง นะครับ ก็หน้าปัดของทั้งสองเรือนดูใกล้ๆนะครับ คือจะเป็นหน้าปัดลายตารางตาราง หรือว่าหน้าปัดช็อกโกแลตนะครับ มันจะเป็นตารางคล้ายๆช็อกโกแลต ผมก็เรียกว่าหน้าปัดช็อกโกแลตละกันนะครับ ก็จะเลียนแบบ กับ SEIKO King Turtle เหมือนกันก็คือจะหน้าปัด เป็นอย่างนี้เลย เป็นลายช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตัว นาฬิกา King Samurai เนี่ยใช้รหัสเครื่อง Automatic สี่ อาร์ สามสิบห้า นะครับ สังเกตจะไม่มีสัปดาห์นะครับ มีแค่วันที่อย่างเดียว ทั้งสองตัวเลย จะมีแค่ วันที่อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถสำรองพลังงานได้ทั้งหมด สี่สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ สองเดือนนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าปัด เส้นผ่านศูนย์กลางที่ สี่สิบสี่ มิล แล้วก็หนาที่ สิบสาม มิล นะครับ เหมือนกันทั้งหมด ต่างแค่สายยางกับสายเหล็ก แล้วก็หน้าปัดสีขาวสีดำนะครับ ดูฝาหลังนะครับ เป็นฝาทึบนะครับ ฝาทึบ แบบเกลียวนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้เป็นรูปคลื่นทะเลนะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัว เหมือนกัน นะครับ นี่คือ King Samurai นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาทรงสปอร์ตสามารถดำน้ำได้ สองร้อย เมตรด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทาบข้อมือให้ดูเอาเรือนขาวก่อนเนาะ บอกก่อนนะครับ นาฬิกาทรงสปอร์ตจะหนัก ถ้าไม่อยากหนักเปลี่ยนเป็นสายยาง แบบนี้เลยจะเบาขึ้นไปอีกเยอะมาก นี่ ข้อมือผมก็ประมาณหกนิ้ว นะครับ มันก็จะล้นๆนิดนึง นะครับ อ่า นี่สีดำ สวยไหมครับ นะครับ กระจกทั้งสองตัวเป็นกระจก sapphire กันรอยขีดข่วนนะครับ เดี๋ยวบางคนถามว่ากระจก sapphire คืออะไร ก็จะเป็นกระจกกันรอยขีดข่วนนั่นเอง นะครับ นี่ สำหรับผม ผมเป็นคนชอบนาฬิกา SEIKO อยู่แล้วนะครับซามูไร นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ถ้าเกิดใคร ที่ชอบนาฬิกาทรงสปอร์ต นะครับ ใส่ได้ เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียของนาฬิกาทรงสปอร์ตอย่างเดียวครับ เอ่อ หนัก ถ้าใคร มีติเรื่องปัญหาเรื่องน้ำหนักของนาฬิกานะครับ แนะนำว่าอย่าซื้อ บอกตรงๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครสามารถรับได้นะครับ ก็ แลกเถอะ มันคุ้ม สำหรับนาฬิกาทรงสปอร์ตนะครับผม ครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ